คำสอน หลังจากพ่อจากแม่สอนเราให้อดทน แล้วก็ไปทำมาหากินหนูก็ทำมาหากินอยู่แล้วไปร้องเพลงตามหมู่บ้านตามตลาดอันนั้นคือเราใช้ชีวิตมาระยะหนึ่งมีความเจ็บช้ำน้ำใจมีความเหนื่อยยากลำบากแต่พอมาเจอผู้มี อุปการะที่ที่มี power นำนำหนูไปไปไปสู่ความสำเร็จได้เนี่ยเราก็ต้องเชื่อตรงนี้ว่าเออเราอยู่มาตั้งนานทำไมล่ะคนอื่นเขาก็มีชื่อเสียงอ่ะมีมีเสียงไพเราะเพราะมากแต่เขาไม่เจอบอสโจเขาไม่เจอพ่อโจแต่พอหนูมาเจอปั๊บมันถูกโฉลกกับเขาแล้วแล้วเขาก็ มีมี มีผลงานเข้ามาเยอะแยะ รวมกันด้วย หนูก็ต้องเชื่อมั่นตัวเอง ว่าเขานำพาให้หนูไปสู่ความรุ่งเรืองและเจริญได้และดังได้ถ้าหนูลืมตัว ทำอะไร เหมือนกับว่าตื่นไปตามกระแส ว่าตัวเองดังแล้วดีแล้ว ถ้าเผื่อพลาดไปแล้วกลับมายากลำบากแล้วมันก็จะมีคนใหม่มาแทนหนูหนูหนูกลับมาคงจะไม่เหมือนเดิมเขาก็บอกว่า เออตอนนั้นเราขอให้คุณอยู่คุณไม่อยู่เราเราขอให้คุณทำคุณไม่ทำแต่พอเราไปแล้วอ่ะ มันไม่เป็นตามที่เราคิดน่ะ พอกลับมาพอโจก็หมดหมดตรงนั้นแล้วอ่ะ คือคืออยากได้อยู่แต่ว่ากลัวมันโดนซ้ำสองอีก โดนซ้ำสองคือ ตอนนั้นงอแล้ว อยากให้อยู่แล้วแต่เผื่อหนูไปนะนี่คือพูดเผื่อไว้หลวงพ่อพูดเผื่อไว้อยากให้หนูอยู่นานๆแล้วดังนานๆแล้วก็เรียกกระแสสังคมอย่างนี้นะ แล้วจะอยู่พยุงลูกทีมได้ แล้วไม่มีใครหรอก มีหนูคนเดียวเท่านั้นที่เชื่อตัวเอง ไม่ต้องไปเชื่อคนรอบข้างมากนะเชื่อตัวเองว่าเขานำพาเขาพูดแล้ว ทำทำให้หนูรุ่งได้เจริญได้ไปได้ดังได้หนูก็เชื่อเขา ส่วนแบ่งส่วนได้อะไรต่างๆก็ลองเปรียบเทียบว่า ก่อนหน้านี้เราไม่เคยมีเงินล้านเราไม่เคยมีเงินแสนเราไม่เคยมีเงินหมื่น เราไม่เคยมีเงินพันแต่อาจจะมีเงินร้อยน้อยแต่ตอนนี้เรามีนั่นแหละ มันจะเป็นโอกาสในการที่ทำให้เราหลง ถ้าหลงแล้วอาจจะ เปลี่ยนเปลี่ยนแปลงชีวิต คิดผิดผิดเหมือนกับว่าออกไปแล้วไม่ได้สมใจหวังไปลงทุนไปลงทุนแล้วมันทำไม่ได้ ออกแผ่นเสียงบ้างไปอยู่กับคนอื่นบ้างแล้วมันจะไม่เป็นอย่างนี้เลย มันจะต้องลงทุนเริ่มต้นใหม่เลยไม่เป็นอย่างนี้ตอนนี้ก็มีทุนให้เขาลงทุนไปแล้วหนูก็ทำเลย ลงทุนด้วยตัวเองเอาเสียงร้องรับก่อนมากๆแล้วจะมีความรุ่งเรือง เจริญด้วยรุ่งเรืองคือชื่อเสียงก็จะไปไกลเด็กเขากำลังชอบหนูนะคนใหญ่ผู้เฒ่าผู้แก่ชอบหนูแต่เขาไม่ชอบหนูคนเดียวเขาชอบคุณนภาด้วยตัววงดนตรี ตัววงดนตรีเท่านั้นที่ที่
ชอบนมโจด้วยเนี่ย
ที่เสียง
ไม่ก็ชอบนมโจด้วย
เสียงหนูมี
ที่
มีคำร้องแต่ว่าดนตรีมีวงอยู่แล้ว